ไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอด คนเคยกอดเคยรักปานใด สักวันก็จางหาย สักวันหนึ่งก็ต้องพรากจากกันไป ไม่จากเป็นก็จากตายอย่างแน่นอน ไม่มีใครหนีความจริงอันเป็นสัจธรรมนี้ไปได้ คติธรรมพระคุณเจ้า หลวงพ่อสาคร มนุญโญ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย จะนำเสนอชีวประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้า หลวงพ่อสาคร มนุญโญ มาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ถ้านี่ไม่อยู่แล้ว ท่านสาครจะแทนนี่ได้ คำกล่าวนี้ หลวงปู่ทิม อิสริโก พระเถระชื่อดังผู้ล่วงลับของจังหวัดระยอง ได้กล่าวต่อหน้าศิษยานุศิษย์หลายคน เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ในปีพุทธศักราช 2518 ซึ่งตรงกับวันที่ท่านมีอายุครบ 8 รอบพอดี ซึ่งแน่นอนว่าท่านสาครที่หลวงปู่ทิมกล่าวถึงนี้คือ พระครูมนูธรรมวัฒน์หรือหลวงพ่อสาคร ศิษย์เอกผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยองนั่นเอง หลวงพ่อสาครมีนามเดิมว่าสาคร ไพศาลี เกิดในตระกูลชาวไร่ชาวนา เมื่อวันอังคารแรม 9 ค่ำ เดือน 3 ตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2481 โยมบิดาชื่อนายกุ โยมมารดาชื่อนางนิด ท่านเกิดที่บ้านท้ายทุ่ง หมู่ 2 ตำบลหนองกลับ อำเภอบ้านไร่ เป็นสถานที่เดียวกับบ้านเกิดของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ท่านมีพี่น้องทั้งหมด2คน คือนางอยู่ ไพศาลี และหลวงพ่อสาคร ท่านได้รับการศึกษาเบื้องต้นจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อปีพุทธศักราช 2490 ตั้งแต่เล็กจนโต ท่านก็ติดตามโยมพ่อโยมแม่ไปทำบุญที่วัดละหารไร่เป็นประจำ ขนาดนั้นที่วัดละหารไร่มีหลวงปู่ทิมเป็นขัววัด เมื่อไปทำบุญบ่อยๆเข้า ก็พบว่าหลวงปู่ทิม ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สงบนิ่งสำรวม ทำให้หลวงพ่อสาครเกิดความเลื่อมใส และหลวงปู่ทิมท่านยังเก่งรอบด้าน ทั้งเป็นหมอยาสมุนไพรรักษาชาวบ้าน เก่งกล้าด้านคาถาอาคม ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง โยมพ่อโยมแม่มอบถวายท่านให้เป็นลูกบุญธรรมของหลวงปู่ทิม แล้วท่านก็เที่ยวไปมาที่วัดละหารไร่ตลอด ชอบไปคุยกับคนเฒ่าคนแก่แถววัด ใครมีวิชาดีๆ ก็จะไปดูไปลอง ไปขอเรียนด้วย หลวงพ่อสาครท่านมาปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ทิม โดยมากินมานอนค้างที่วัดบ้าง ตั้งแต่อายุประมาณ 13-14 ปี จวบจนเติบใหญ่เป็นหนุ่ม ก็ไปเรียนเรื่องงานปั้น งานศิลป์ ถึงแม้ว่าโยมพ่อท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่ท่านก็ยังมีหลวงปู่ผู้เปรียบเสมือนบิดาบังเกิดเกล้าคอยอบรมสั่งสอน เมื่ออายุย่างเข้า 21 ปี โยมแม่ก็บอกกับหลวงพ่อท่านว่าอยากให้บวช ท่านก็ตกลงจะบวชให้ โดยมี หมอเพี้ยน พงศรี เป็นผู้ดำเนินการ หมอเพี้ยนท่านก็ถือเป็นผู้มีบุญคุณกับครอบครัวของหลวงพ่อมาก เพราะท่านอุปการะต่อครอบครัวหลวงพ่อมานาน ครอบครัวของหลวงพ่อมีฐานะยากจน หมอเพี้ยนท่านจะส่งเสียดูแลหลวงพ่อไปศึกษาเล่าเรียนในสมัยที่โรงเรียนวัดหนองกลับเปิดสอน โดยนำไปฝากกับครูกรีและครูตะ จนเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หลวงพ่อสาครอุปสมบทเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ในปีพุทธศักราช 2501 ณ พัทธสีมาวัดหนองกลับ ได้รับฉายาว่า มนุญโญ แปลว่า ผู้มีใจฟูขึ้น ประเสริฐ เมื่ออุปสมบทแล้วได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดละหารไร่ และได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ทิม เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและพุทธาคมอย่างจริงจัง จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ เรียกได้ว่าเรียนได้กระจ่างชัดรู้จริง เมื่อมีความเชี่ยวชาญในคาถาที่เรียนแล้วด้วยใจรักในด้านนี้ จึงได้สอดแสวงหาศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเพ่งสาสโน วัดละหารใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อเพ่งเดิมเป็นมหาดเล็กในเสด็จเตี่ย ท่านได้ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีวิชาด้านคงกระพันเป็นเยี่ยม เขียนอักขระลงบนแผ่นตะกั่วเพียงตัวเดียวให้คนทดลองยิงก็ยิงไม่ออก เมื่อหลวงพ่อสาครศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเพ่งเป็นอย่างดีแล้ว ก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่ทิมให้ไปศึกษาวิชาจากหลวงปู่หิน วัดหนองสนม ซึ่งท่านได้รับความเมตตาจากหลวงปู่หิน ถ่ายทอดวิชาให้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นท่านยังเดินทางไปศึกษาวิชากับหลวงปู่โสม วัดบ้านช่อง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพระที่มีวิชาอาคมแก่งกล้าอีกองค์หนึ่งของภาคตะวันออก หลวงพ่อสาครยังได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจากบรรดาเกจิอาจารย์ต่างๆ อีกหลายองค์ อาทิ ในปีพุทธศักราช 2503 ได้เดินทางไปศึกษากับอาจารย์เชียงคำที่เมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า ในปีพุทธศักราช 2506 ศึกษากับอาจารย์ศิลป์ วัดนาวัง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในปีพุทธศักราช 2518 เดินทางไปศึกษากับอาจารย์สุพจน์ที่ประเทศเขมร ในปีพุทธศักราช 2523 ศึกษากับพระอาจารย์สุมน คำเสียง ที่จังหวัดศรีสะเกษ ในปีพุทธศักราช 2525 ศึกษากับหลวงพ่อบุญเย็น วัดแจ้งนอก จังหวัดนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช 2526 ศึกษากับหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ในปีพุทธศักราช 2527 ศึกษากับหลวงพ่ออาคม วัดดาวนิมิตร จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2528 ศึกษากับหลวงพ่อบึม วัดปราสาทกิน จังหวัดปราจีนบุรี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 เป็นต้นมา ที่หลวงพ่อสาครเป็นเจ้าอาวาสดูแลวัดหนองกลับนั้น ท่านใช้ความรู้ความสามารถของท่านรังสรรค์ผลงานต่างๆ ทั้งงานด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม ฝากไว้ในพระศาสนา ท่านบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ที่ชำรุดทรุดโทรม ก่อสร้างอีกหลายอย่าง และพัฒนาวัดหนองกลับให้สวยงาม หากท่านใดมีโอกาสเข้าไปที่วัดไปกราบท่าน ก็จะได้เห็นความสวยงามตั้งแต่ประตูวัด สร้างหอยันล้วนแต่เป็นผลงานที่ท่านออกแบบเขียนแบบเองทั้งหมด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 หลวงพ่อท่านเริ่มมีอาการป่วยให้ลูกศิษย์เห็น ศิษย์ใกล้ชิดจึงพาไปหาหมอ ตรวจพบว่าท่านเริ่มมีอาการป่วยเป็นวัณโรค และการรักษาไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าที่ควรนัก จนสุดท้ายท่านก็ตัดสินใจเลิกเข้ารับการรักษาในปีพุทธศักราช 2541 หลวงพ่อท่านซูบผอมลงมาก ขาดสารอาหาร และมีอาการไทรอยด์เป็นพิษ ท่านก็เก็บตัวในกุฏิปลีกตัวมากขึ้น เข้าใจว่าท่านยังไม่ต้องการให้เป็นภาระกับใคร จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ลูกศิษย์มาขอบิณฑบาตนิมนต์หลวงพ่อให้ลองรับการรักษาอีกสักครั้ง ที่โรงพยาบาลพระราม 9 ภายหลังเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนเป็นถุงลมโป่งพองและหลอดลมตีบ เนื่องมาจากสมัยก่อนท่านสูบบุหรี่จัดและฉันกาแฟมาก เพราะต้องตรากตรำทำงานและรับแขกมากทำให้พักผ่อนน้อย หลวงพ่อสาครเข้ารับการรักษามาตลอด อาการก็ทุเลาบ้าง ทรงตัวบ้าง จนเมื่อเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2556 อาการของท่านเริ่มทวีความรุนแรงชัดเจนขึ้น เปรียบเหมือนกล้วยที่แก่งอมเต็มที่ ธาตุขันธ์ท่านทรุดโทรมรวดเร็วมาก ท่านเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวช พักฟื้นอยู่นานเวียนเข้าๆออกๆห้อง ICU และห้องพักพิเศษ ช่วงเข้าพรรษาท่านพยายามประคับประคองธาตุขันธ์ของท่าน เพราะเป็นการเข้าพรรษา ท่านสั่งว่าหากไม่ไหวก็จะนอนโรงพยาบาล แต่ไม่ให้ล่วงเกิน7 ราตรีเพื่อไม่ให้ขาดพรรษา หลายต่อหลายครั้งท่านได้เคยปรารภกับลูกศิษย์ลูกหาว่า หากเราตายให้เอาเราไปจัดการที่วัดไร่ หรือวัดละหารไร่ เราต้องการจะกลับไปอยู่กับหลวงปู่ จนกระทั่งวันที่ 17 กันยายน ในปีพุทธศักราช 2556 เวลาประมาณ 4 โมงเย็น ท่านหายใจไม่ออก หมอต้องเจาะคอดูดเสมหะที่อุดตัน และในเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ท่านหยุดหายใจ ต้องช่วยปั๊มหัวใจคณะแพทย์ ได้ทำการรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยยื้อชีวิตหลวงพ่อไว้ได้ ล่วงสู่วันที่ 18 กันยายน ในปีพุทธศักราช 2556 เวลาเที่ยงคืน 14 นาฬิกา หลวงพ่อสาคร มนุญโญ ได้จากไปด้วยอาการสงบ สิริรวมอายุ 75 ปี 7 เดือน 15 วัน พรรษา 55 เรามารู้ประวัติวัดหนองกลับกันหน่อยดีกว่านะครับ วัดหนองกลับเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดระยอง สังกัดมหานิกาย อยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลหนอง อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วัดหนองกลับสร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2328 โดยพระอธิการคล้ายเจ้าอาวาสรูปแรก เป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นในที่ดินทายกทายิกา ช่วยกันสร้างขึ้นเป็นที่พักสงฆ์ในเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2532 พระอธิการคล้ายและชาวบ้านมีความเห็นพ้องกันว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะสมที่จะสร้างเป็นวัดถาวรสืบไป เพราะว่ามีลำคลองใหญ่อยู่ใกล้วัดเป็นการสะดวกในการคมนาคมทางน้ำ นายหม่อง นางสอน ประดับผล เป็นชาวบ้านในท้องถิ่นซึ่งมีจิตศรัทธาได้ถวายที่ดินของตนที่อยู่ติดกับวัดเพิ่มอีก 3 ไร่เศษ ทำให้มีเนื้อที่เป็นธรณีสงฆ์ในขณะนี้ 6 ไร่เศษ สิ่งก่อสร้างต่างๆได้มีขึ้นตามลำดับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2498 พระอธิการอิ่มเจ้าอาวาสลำดับที่ 8 ได้เริ่มก่อสร้างศาลาการเปรียญเป็นไม้ขึ้นหนึ่งหลัง และในปีพุทธศักราช 2473 ได้เกิดเพลิงไหม้วัด ซึ่งเกิดความเสียหายอย่างมาก ทำให้สิ่งก่อสร้างสำคัญๆและหลักฐานต่างๆของวัดสูญสิ้นไปด้วยจวบจนถึงสมัยครูเกลี้ยงธรรมถีโย เจ้าอาวาสลำดับที่ 9 ท่านได้บูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัดที่ทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ ในปีพุทธศักราช 2495 และได้สร้างหอระฆังขึ้นในปีพุทธศักราช 2598 ได้สร้างอุโบสถขึ้นกับสร้างกุฏิสงฆ์ขึ้นหลายหลัง วัดหนองกลับจึงได้เริ่มเจริญขึ้นมาอีกครั้งในสมัยพระครูเกี้ยง ธรรมถีโย เป็นลำดับลำดับมา และท่านได้มรณภาพลงในปีพุทธศักราช 2508 ทายกทายิกาได้ไปนิมนต์พระสาคร มนุโย จากวัดไร่มาเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่ 10 ซึ่งต่อมาท่านเป็นพระเกจิดังของเมืองระยอง มีลูกศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงพ่อเป็นจำนวนมากมาย ทำให้วัดหนองกลับพัฒนาเจริญรุ่งเรือง จวบจนวาระสุดท้ายท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 18 กันยายน ปีพุทธศักราช 2556 สิริอายุได้ 75 ปี ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงพ่อสาคร มนุญโญมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ